แต่อีกหนึ่งเรื่องที่พี่มดดำยังไม่รู้แล้วบุโกะเพิ่งทราบมา
ครับ
คุณผู้ชมต้องรู้พร้อมๆกันด้วยนะก็คือว่าในระหว่างที่พี่สุขุมวาดรูปงานศิลปะเรารู้อยู่แล้วว่างานศิลปะก็คืองานศิลปะ
ครับ ครับ
แต่ทำไมจะต้องเชิญเกจิอาจารย์เชิญพระมาทำพิธีในขนาดวาดรูปด้วยคะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ขึ้นด้วยพอย
จริงๆแล้วเนี่ยผู้โกะรูปเอพระต่างๆที่ที่พี่สุขุมสะสมไว้เป็นพันๆรูปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยในนี้มีจตุคามประมาณสักสามร้อยองค์
หรอ
โอ้
อ๋อนี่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 
เนี่ย
อ๋อนี่
นี่
เนี่ย
นี่นี่
นี่นี่องค์เล็ก
เนี่ยเนี่ยประมาณสามร้อยองค์
ครับ
นะครับพวกเอ่อพวกจตุคามเนี่ยหรือพระต่างๆที่พี่สะสมไว้เนี่ยทุกเกจิ มันพุทธาภิเษกมาหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับมันมีศักความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
ค่ะ
อยู่ในตัวของเขาอยู่แล้ว
พี่พี่พี่สุขุมจะทำแต่ละรูปเนี่ยพี่ก็ใส่เข้าไป
ครับ
นะครับตรงนี้ทุกอย่าง
แต่ละภาพที่เราเห็นอยู่นี้บางภาพสื่อด้วยธรรมะแม้จะเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนใครแต่คุณสุขุมวาดด้วยความศรัทธา และบางภาพยังใส่ของเก่าสะสมหายากเช่นจตุคามที่คุณสุขุมสะสมมานาน แต่ละภาพจะมีมวลสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์คาถาครูอาจารย์ที่คุณสุขุมนับถือ ซึ่งแต่ละภาพผ่านการรังสรรค์มานานนับปี และคุณสุขุมเรียกภาพของเขาว่าภาพซ้อนภาพนั่นเอง
ครับ
ซึ่งเขาบอกรูปพวกนี้จะเลือกเจ้าของเองด้วย
ใช่ครับใช่ครับอย่างน้องเก่งพูดนะว่าทุกรูปเนี่ยในในนี้พี่สุขุมบอกว่า เออภรรยาพี่สุขุมบอกบ้าไปแล้วเนี่ย แต่ว่า มดดำเชื่อไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่สุขุมทำเนี่ยมีเจ้าของ
เหรอคะ
แต่เมื่อไหร่เท่านั้นเองโกะว่าเขาจะมารับ
ที่เขาจะมาเอา
ใช่ครับใช่ครับไม่ต้องกลัวว่าคุณทำแล้วไม่มีเจ้าของไม่มีเป็นไปไม่ได้นะครับ รูปพวกนี้เนี่ยยิ่งเก่ายิ่งไปอีกยุคหนึ่งเนี่ยราคานี่มันจะ
พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
พุ่งไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ซึ่งภาพวาดแต่ละภาพมีคุณค่าที่แตกต่างกันแต่ละภาพอาจราคาประเมินค่าไม่ได้เพราะหลายคนเชื่อว่าการเลือกภาพที่ดีทุกอย่างจะต้องช่วยเสริมพลังให้กับผู้อยู่อาศัยหรือเจ้าของธุรกิจได้เป็นอย่างดี